ต่อแล้วนะครับ มาออกแล้ว ขณะนี้น้องก็เป็นตัวนำ เลเซอร์เป็นตัวที่สอง เพชรเป็นงามที่สามหนุ่มเทิดไทยที่สี่ ที่โค้งป้ายเก้าน้องก็เป็นตัวนำ เลเซอร์เป็นตัวที่สองหนุ่มเทิดไทยที่สาม ดาวที่รักที่สี่เพชรเป็นงามที่ห้า ที่ป้ายแปดน้องก็เป็นตัวนำอยู่ เลเซอร์เป็นตัวที่สองหนุ่มเทิดไทยที่สาม ดาวที่รักที่สี่เพชรเม็ดงามที่ห้า ถัดไปเป็นตามไผ่ ที่โค้งป้ายเจ็ดน้องก็เป็นตัวนำอยู่ เลเซอร์เป็นตัวที่สอง หนุ่มเทิดไทยที่สาม ที่ป้ายหกจะออกทางตรง น้องก็เป็นตัวนำเลเซอร์เป็นตัวที่สอง หนุ่มเทิดไทยที่สาม ขณะนี้ เลเซอร์เป็นตัวนำ คู่หนุ่มเทิดไทยตัดไปเป็นน้องกอฟขณะนี้เลเซอร์เป็นตัวนำติดตามด้วยหนุ่มเทิดไทยและน้องกอฟ มาออกแล้ว ขณะนี้หนุ่มยอดเจริญเป็นตัวนำ จอนฟอนเป็นตัวที่สองขณะนี้ จอนฟอนเป็นตัวนำหนุ่มยอดเจริญเป็นตัวที่สองเหลืองอมรเลิศที่สาม โชคสมหวังที่สี่ไวโซนที่ห้า ที่โค้งป้ายเก้า จอนฟอนเป็นตัวนำโชคสมหวังเป็นตัวที่สอง หนุ่มยอดเจริญที่สามเหลืองอมรเลิศที่สี่ ไวโซนที่ห้าที่ป้ายแปด จอนฟอนเป็นตัวนำโชคสมหวังเป็นตัวที่สอง ไวโซนเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สาม หนุ่มยอดเจริญที่สี่ มาสร้างสรรค์ที่ห้า ที่โค้งป้ายเจ็ด จอนฟอนเป็นตัวนำไวโซนเป็นตัวที่สอง มาสร้างสรรค์ที่สาม โชคสมหวังที่สี่ ที่ป้าย6จะออกทางตรง จอนฟอนยังเป็นตัวนำ ไวโซนเป็นตัวที่สองมาสร้างสรรค์ที่สามเหลืองอมรเลิศที่สี่ ขณะนี้จอนฟอนเป็นตัวนำ ติดตามด้วยไวโซนและมาสร้างสรรค์ มาออกแล้ว ขณะนี้แรงรามเป็นตัวนำมงคลสุดาเป็นตัวที่สอง ขณะนี้มงคลสุดาเป็นตัวนำแรงรามเป็นตัวที่สองอาชวินที่สาม กุศลส่งที่สี่ ที่โค้งป้ายเก้า แรงรามเป็นตัวนำ มงคลสุดาเป็นตัวที่สองอาชวินที่สาม กุศลส่งที่สี่วิถีชัยที่ห้า ที่ป้ายแปด แรงรามเป็นตัวนำมงคลสุดาเป็นตัวที่สอง อาชวินที่สาม จิราไพบูลย์ชัยที่สี่ ที่โค้งป้ายเจ็ดแรงรามเป็นตัวนำ อาชวินเป็นตัวที่สอง มงคลสุดาที่สามจิราไพบูลย์ชัยที่สี่ วิถีชัยที่ห้า ที่ป้ายหกจะออกทางตรง แรงรามเป็นตัวนำอาชวินเป็นตัวที่สอง มงคลสุดาที่สามจิระไพบูลย์ชัยที่สี่ วิถีชัยที่ห้าถัดไปเป็นกุศลส่งและโชคสายวัน ขณะนี้แรงรามเป็นตัวนำ ติดตามด้วยอาชวินมงคลสุดาและจิระไพบูลย์ชัย มาออกแล้ว ขณะนี้ ดาราทองเป็นตัวนำพลอยอำพรเป็นตัวที่สอง ขณะนี้ดาราทองเป็นตัวนำพลอยอำพรเป็นตัวที่สอง ที่โค้งป้ายเก้า ดาราทองเป็นตัวนำ ปาลิขิตเป็นตัวที่สอง ขณะนี้ คุณพระช่วยเป็นตัวนำดาราทองเป็นตัวที่สองบาลิกิตที่สาม พรพรที่สี่ ที่ป้ายอกจะออกทางตรง คุณพระช่วยเป็นตัวนำ น้องบอลเป็นตัวที่ขณะนี้คุณพระช่วยเป็นตัวนำ น้องบอลเป็นตัวที่สอง ขณะนี้ น้องบอลเป็นตัวนำคู่คุณพระช่วยขณะน้องบอลเป็นตัวนำคู่สายลม มาออกแล้ว ขณะนี้ลัคกี้แมนเป็นตัวนำดังใจนึกเป็นตัวที่สอง คุณชัยสิทธิ์ที่สาม ที่โค้งป้ายเก้าลัคกี้แมนเป็นตัวนำคุณชัยสิทธิ์เป็นตัวที่สอง เลิกสวัสดิ์ที่สาม ถัดไปเป็นเกียรติมา ที่ป้ายแปด คุณชัยสิทธิ์เป็นตัวนำติดตามไปลัคกี้แมนถัดไปเป็นเกียรติมา ที่โค้งป้ายเจ็ดคุณชัยสิทธิ์เป็นตัวนำลัคกี้แมนเป็นตัวที่สอง เกียรติมาที่สามถัดไปเป็นเลิกสวัสดิ์ ที่ป้ายหกจะออกทางตรง คุณชัยสิทธิ์เป็นตัวนำ เกียรติมาเป็นตัวที่สองลัคกี้แมนที่สามเลิกสวัสดิ์ที่สี่ ขณะนี้คุณชัยสิทธิ์เป็นตัวนำติดตามด้วยเกียรติมาและลัคกี้แมน ขณะนี้เกียรติมาเป็นตัวนำติดตามด้วย คุณชัยสิทธิ์ ถัดไปเป็นเลิกสวัสดิ์ลัคกี้แมน ขณะนี้มิตรทรายเป็นตัวนำคู่กับพิชิตชัย ขณะนี้ พิชิตชัยเป็นตัวนำ ทันชนกเป็นตัวที่สองมิตรทรายที่สาม ที่โค้งป้ายเก้าชาติชิงชัยเป็นตัวนำทันชนกเป็นตัวที่สองมิตรทรายที่สาม ชวนชัยที่สี่ ที่ป้าย8ชาติชิงชัยเป็นตัวนำทันชนกเป็นตัวที่สองมิสไซที่สามชวนชัยที่สี่ ชิชาชัยที่ห้า ที่โค้งป้าย7ชาติชิงชัยเป็นตัวนำอยู่ พันชนกเป็นตัวที่สองมิสไซที่สามชวนชัยที่สี่ ชิชาชัยที่ห้า ที่ป้าย6จะออกทางตรง ชาติชิงชัยเป็นตัวนำอยู่ พันชนกเป็นตัวที่สองมิตรทรายที่สามชวนชัยที่สี่ ขณะนี้ ชาติชิงชัยเป็นตัวนำติดตามด้วยชันชนก มาออกแล้ว ขณะนี้นางงามเป็นตัวนำคุณออมทองเป็นตัวที่สอง โชคพิชิตที่สาม ดังดวงใจที่สี่ เยี่ยมมยุราที่ห้า ที่โค้งป้ายเก้านางงามเป็นตัวนำ โชคพิชิตเป็นตัวที่สองเยี่ยมมยุราที่สาม ดังดวงใจที่สี่คุณออมทองที่ห้า ที่ป้ายแปด โชคพิชิตเป็นตัว